สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้
วันนี้จะมาทำอะไรน้องแก้มนี่บอกดู
บอกด้วยลูก
เก็บบอนค่ะ
มาเก็บต้นบอนแมรี่อยากแกงบอนด้วยจ้ะวันนี้
เก็บต้นบอนค่ะ
ก็เลยจะมาหา
อยากกินต้นอยากกินแกงบอนสักทีเนี่ยดูต้นไอ้ตะโขเขากำลังดอกตรงนี้
ไปจ้ะเดี๋ยวลงไปดูอันนี้ก็มาบ้านของเพื่อน แมรี่เองนี่แหล้วนะจ๊ะนี่ในหมู่บ้านเขามีบอนอยู่หลังบ้านนะจ๊ะลอยเป็นสระน้ำเก่า แมรี่ก็เลยจะมาพาน้องแก้มพาพี่โยมา
กำลังงามๆดูดิเอาน้องแก้มเอาน้องแก้มเสียนี่เลยอ่ะ
ว้าว
ได้เลย มามาเอาถุงมือมายาย
จ้ะโอ้โอ้โอ้ทางลงเชิงยากหน่อยนะจ๊ะ
ถุงมือไปเลย
เดี๋ยวให้แมรี่ใส่ถุงมือใส่อะไรให้เรียบร้อยจะได้ไม่ เป็นมันเป็นไอ้ เขาเรียกอะไรยางมันนี่เผื่อ
ยาง
พอหยิบแล้วมันจะเป็นสีดำนะจ๊ะ
บน ยางบนยางบน โอ้ยถุงก่อนเอามาดูอ่ะ
โอ้ก็ถุงบูให้เอามือถุงมือสีขาว
<laughs> ถุงก็ขาด โอ้ยนั่นไม่เลยเอ้าไม่ต้องใส่ก็ได้ดอกลูกทั้งนั้นเถอะเอ้า
ให้เอาถุงมือสีขาวที่เป็นพลาสติกนั่นน่ะมา
อันนี้คือนี่นั่นมันอีกเดียว
นี่ใบบัวไม่ ใบบอนไม่เปียกด้วย
อันใจ
ให้แมรี่เลือก
นั่น
หาที่จะว่าบอไหนงาม
นางหวานเด้นี่น่ะนางหวานเอ้ยขอนางหวานหนึ่งเด้อโอ้เขาให้เอาไปตัดข้างบนเด็กกัน
หนูมีถุงมือ
ๆก็เอานั่นไปก่อนก็ได้
วางไว้ เดี๋ยวดูอันในหนังไปจะเอ๊ะไอ้ตัวข้างขาง
ต้องมีเคล็ดลับในการตัดด้วยนะจ๊ะนี่
นางหวานนางหวาน
<laughs> ต้องไปตัดใบตัด ยอดบน
เอาให้ตัดข้างบน
เอาช่วยดูกัน
เมื่อวานนี่เป็นยังไงเนาะหมดเรี่ยวหมดแรงแมรี่ไม่ยอมทำกับข้าวเลย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
คิดเลขผิดแล้วจ้ะบวกเลขผิดไปหน่อย <laughs> ไม่น้อยเลยจ้ะ
<laughs> หลายเลยแหละ
<laughs> คิดเลขผิดหลายเลย
เลยหมดแรงทำกับเขาเลยจ้ะ
สอบตกวิชาคณิตศาสตร์นะจ๊ะเมื่อวานนี่เลยหมดเรี่ยวหมดแรงทำกับข้าวเลยพี่โยก็เลยให้พักผ่อนไปหนึ่งวันนะจ๊ะ <laughs> ตอนเช้านี้มาเลยเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาใหม่ <laughs> พร้อมสู้ใหม่นะจ๊ะดิ
<laughs> ไม่ได้ดอกเด้อจะคิดถึง FC เด้อ FC จะไม่เห็นไม่รี
ก็เลยต้อง
เพราะมันตรงนู้นเดี๋ยวลงไปทางนั้นนะ
มาหา
เดี๋ยว
เก็บ
จะลงไปทางนู้น
บอนเก็บอะไรนะจ๊ะนี่
เนี่ยกำลังลืมหลัดใหม่เดี๋ยวนี้
บอนก็นี่จ้ะพวก
อุ้ยหลายบอนก็มีแต่ใครสดจริงโอ้ลึกไหมนี่ ไอ้ลงซิคือลึกลึกอะ ลึกไหมดูโอ้ลึกเลยนี่ไปทางนู้นลึกลึกลึก
เป็นน้องน้ำ
เอาแค่นี้
เอาแค่พอนี่ฟังนี่ก็ได้นี่เมนี่แหละ
เห็นไหม
ต้นใหญ่มากเลย
อันนี้ก็
ลึกดิเชิงลึกลึก
พี่โยไม่ได้ลงเองก็เพราะว่า ไม่มีใครเป็นตากล้องให้เลยนะจ๊ะนะ
เอาลูกอ่ะ
<laughs> พี่โยเลยต้องมา ให้แมรี่ลงเองได้
แล้วถ่ายไม่เป็นเด้อแมรี่ถ่ายแมรี่จะถ่ายเอา นั่นดิ
แต่ว่าบางทีก็แมรี่ก็อยาก ไอแสดงฝีมือเองนะจ๊ะนี่
<laughs>
นี่เจอต้นใหญ่เลย
โยก็เอาไปไม่เยอะหรอกจ้ะเอาไปแค่พอแบบว่า
เอาพอได้หม้อแกงนึงนะจ๊ะ
ได้ สักหม้อแกงกินเวลาหนึ่งนี่เนี่ย
ยาย
จ๋า อยากได้ต้นใหญ่นี่ลูก เดี๋ยว ตรงนู้นก็ได้เห็นต้นใหญ่น้องแก้มก็เห็นต้นใหญ่ก็สะอ่อน
น้องแก้มชอบต้นใหญ่เดินดีๆเด้อแม่มีเป็นอะไรไหมน่ะ
ต้นใหญ่มันก็ตรงเอานั่นเลยลูกตรงไปเอาอันนู้นอันนั้นมันบนโคกโคก
ก็ให้แมรี่เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
บนโคกบนโคก
จ้ะพอแมรี่ขนขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนี่ก็ได้แค่เอาไปพอแกงนะจ๊ะนี่
พอได้จักหมอนี่นะจ๊ะ
ทำไมเขาจึงเรียกนางหวานล่ะแมรี่นี่
เขาไม่ให้มันเขาบอกมันแบบว่าถ้า
เป็นเคล็ดใช่ไหมจ๊ะ
นั่น เด็ก
เป็นเคล็ดอ๋อ จ้ะ ไม่ให้เรียกอีกชื่อนึงนะจ๊ะให้เรียกเป็นนางหวานอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ
นางหวานจะได้แกงจะได้ไม่ มันไปไม่ไป กระล่อมกระแลม <laughs> จะกระล่อมกระแลมอะไรดอกเด้อจ้ะ
<laughs> แมรี่ก็ไม่กล้าพูดนะจ๊ะ เอาถุงมาใส่เลยน้องแก้มก็ไม่ช่วยยายเลย มาทำไมนี่มานั่งเล่นเฉยๆด้วยนี่
อันนี้ถือมีดไปกันถือมีดไปถือดีๆนะ มีดมันคมมันคมเดี๋ยวก็จะ
แมรี่ก็ใส่ถุงกัน
เดี๋ยวยางมันน่ะเด็กส่วนมากยางมันจะติด
วันนี้แมรี่จะทำ เมนูบานๆให้ดูด้วยจ้ะ
ได้
ไปจ้ะนี่ก็
ได้แล้วจ้า
จะจับเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปปอกไปเคี่ยวกับบ้านนะจ๊ะนี่
ไป ถือมาเถอะลูกถือมาถือไป
จ้ะพอกลับมาถึงบ้านแมรี่ก็เตรียมตัวปอกด้วยจ้ะนี่
แกมโลกเลยจ้ะแกมโลกไอ้กาบไอ้มือกันนี่มันออกจ้ะ
ต้องลอกเอาไอ้เหมือนเปลือกนั่นแหละจะคล้ายๆเปลือก
เอาเปลือกมันออกเลยจ้ะ
เพราะว่าถ้าไม่ปอกนี่เวลาไปเกี่ยวไปนั่นมันก็จะเหนียวนะจ๊ะ วิธีการปอกการลอกบอนก็
จะไปใส่ไปก่อน
พอทอนออกแล้วก็
จากเวลามีงานเขาไม่รีก็จะไปช่วยเขาโลกเขาอายอย่างกันนี่แต่จะอยู่แต่งานแต่อายเขานี่ ถ้าเขามีแกงบนแกงอายนี่แต่ว่าไม่ใช่นั่นหน่อยๆด้วยจ้ะที่ละ2-3ถุงปุ๋ยน่ะจ้ะ ถ้างานใหญ่ๆก็หลายอยู่ หนังโลกแต่ว่าหลายคนเนาะจ้ะเนาะก็ช่วยกันไป ก็เฟสไว้ ไปหันพักหันอะไรกันนี่เขาไปช่วยกันถ้ามีงานน่ะไม่รีก็จะไปช่วยเขาตลอดนี่ บ้านไกลชิดๆกัน
พอเวลาบ้านเรามีงานเขาก็จะได้มานะแม่เนาะ
ได้ นี่ก็เดี๋ยวก็เจองานแต่งเขาอีกจ้ะเขาก็บอกว่าไปช่วยได้เด้อว่ะ
ถือว่า
เขามาบอกเอาไว้ งานแต่งลูกสาวเขา
เป็นการช่วยแรงกันนะจ๊ะ แต่ว่าพี่โยจะประมาณนี้แหละคอยเอาแรงเอาอะไรไปช่วยกัน
แต่ก่อนนี่ยังว่าเกี่ยวทำเขาที่เกี่ยวคนน่ะเนาะจะเอามือเอาคนไปเกี่ยวมือเกี่ยวอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่เครื่องยนต์นี่ เขาก็วานกันนี่จ้ะจะวานกันลงแขกกันน่ะจ้ะ ไปช่วยกันพอทางหนึ่งเสร็จก็ไปทางหนึ่งแล้วทางเจ้าของงานก็จะต้องทำกับคุงกับเขาหรือไม่ก็ ทำเสริมแหละจ้ะเขาก็สิโฮไปกันได้ แต่ก่อนนี่แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีแต่เอาโหลดกันหมดแหละ
เอารถแต่ก็ยังต้องบางทีก็ยังต้องหุงข้าวทำกับข้าวไปอยู่
เอาไปให้คนที่ไปช่วยคนช่วยไอ้นั่นแหละช่วยเขาเจ็บไอ้
ช่วยเก็บช่วยลายช่วยตาก
ถุงช่วย
ก็ยังเอาแรงช่วยกันอยู่ทุกวันนี้นะจ๊ะ
แต่มันก็สนุกดีคือกันแหละจ้ะมันได้ไปเห็นกันเนาะจ้ะเนาะไปทำช่วยกันไหนอย่างกันนี่ ก็ได้ไปร่วมกลุ่มได้เห็นกันได้คุยกันไป ถ้าไม่มีงานก็อยู่บ้านใครบ้านมันไป ที่มันเชิงผิวไม่สวยมันเป็นไอ้แบบเหมือนกับแม่เด้อจ้ะนี่มันเป็นไอ้เหมือนกับเป็นแม่เป็นอะไรจับ ตรงเหลาออก เป็นดำๆ แกงบอนแกงบอน
อันนี้ต้องเคี่ยวกี่น้ำแม่นี่
น้ำเดียวก็พอลูก
น้ำเดียวก็พอใช่ไหม
บอนไม่ต้องหลายดอกน้ำเดียวถ้าขี้เล็กจะต้องสามน้ำบอนนี่ก็แค่น้ำเดียวก็พอก็ว่าเปื่อยนี่ก็เอาได้เลยใส่ได้เลย
อืม แค่ให้มันเปื่อยเฉยๆนะจ๊ะมันไม่ได้มีรส ขมรสอะไรที่จะต้องแบบว่าเคี่ยวนานแค่ว่าต้มให้มันเปื่อย พอต้มเสร็จก็รินน้ำทิ้ง วันนี้ก็จะ ได้กิน แกงบอนสูตรฝีมือแมรี่เลยเด้อวันนี้จะเอาอะไรใส่เนาะแมรี่นี่กะว่า
<laughs> บางทีก็จะหมูสามชั้นว่าลูกมันพอมันมีอยู่เดียว ถ้าส่วนมากก็มีก็ใส่ปลาผงได้อย่างกันนี่เดี๋ยวจะมีปลาผงก็ใส่ปลาผงได้แต่มันก็จะหอมทำให้หอมนะจ๊ะ แล้วก็กากหมูอย่างนี้แหละ แกงก็มีแต่ใส่อยู่แค่นี้แหละจ้ะหมูบางคนก็หมูเขาก็เอาเนื้อหมูใส่ ถ้าอยากกินใส่เนื้อหมูก็ได้จ้ะไม่เป็นไร
แต่ว่าพี่โยก็ว่ากากหมูน่ะอร่อยสำหรับพี่โยนะ
โอ้ยมันมากับปุ้นมันไทยนั่นไป กากหมูเหรอก็เอ๋นั่นแหละใส่ปลาผงนั่นแหละมันหอม ทำให้หอมดี
นั่งปอกไปคุยกับ FC ไปนะจ๊ะนี่
<laughs> วันนี้วันหยุดใครบางๆก็มาช่วยแมรี่โหลกบอนเด้อจ้ะนี่โอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกโอ้ยเดี๋ยวยางจะติดไว้แก่เนาะจ้ะ จะว่ายางถ้ายางติดเสื้อผ้านี่ออกยากคือกันเด้อจ้ะนี่นะยางบอน แต่ก่อนแมรี่ไปช่วยงานไม่ค่อยโลกก็เข้าดอกจ้ะ มันเหมือนกับแพ้น่ะตอนนั้นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แหละเจ้งช่วยเขาเลยจ้ะ เจ้งก็ใส่ถุงมือถ้าไม่ใส่ถุงมือก็มันจะเป็นยางมันจะติดดำ แล้วก็ล้างออกง่ายเด้อจ้ะถ้าลงใครยังไม่รู้วิตอนวิธีล้างบนนี่ถ้าลงจะล้างมือล้างอะไรน่ะจ้ะเอาถ่านที่เอง ใส่หุงข้าวนี่เด้อจ้ะไปถูออกดีแต่แท้ ออกก็ยังง่ายเมลี่ก็เพิ่งรู้ก็เลยลองทำดูมันก็ออกดีจริงๆจ้ะ
แต่เดี๋ยวให้แมรี่นั่งปอกไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่เดี๋ยวก็มาดูอีกทีหนึ่งตอนที่แมรี่จะทำเสร็จแล้วก็จะซอยใส่นะเดี๋ยวให้แมรี่นั่งปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่โยก็อาจจะมาช่วยปอกได้นะจ๊ะ อันนี้พี่โยกับเมลี่ก็ช่วยกันนั่งปอกบอนจน เสร็จแล้วเด้อจ้ะนี่ เหลือชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวเมลี่ก็จะหั่นแต่ว่าต้องเอาไปล้างก่อนใช่ไหมแม่
ล้างก่อน
เอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหั่นมาซอยแล้วจ้ะนี่
หั่นก็ได้หั่นแล้วก็ค่อยไปล้างถุงเลยทีเดียวก็ได้
อ๋อ
หั่นก่อนแล้วก็ไปล้าง
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาก่อไฟ
มันจะได้เป็นอันน้อยๆ
ตั้งต้มตั้งอะไรนะจ๊ะ แป๊บเดียวช่วยกันนั่งปอก
เดี๋ยวเหลืออันนึงเก็บมาแล้วเอาให้หมดเลย
เสียดายล่ะจ้ะเก็บมาแล้วจังว่า
เสียดายเลย มันโลกง่ายดีด้านเบิ่งนี่จะโลกยากเลยจ้ะนี่นะอันเบิ่งนี่โลกยากยากนี่มันก็เพียงโลกง่ายนับว่าโลกง่ายแหละอันนี้ โลกควักควักได้เลย
จ้ะปอกเสร็จแล้วก็จะประมาณแบบนี้แล้วนะจ๊ะนี่อันนี้ บอนที่ว่าปอก ลอกเสร็จแล้วนะจ๊ะลอกเปลือกลอกอะไรเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะมานั่งหั่นจ้ะมือฉมังมือชำนาญการในการหั่นนะจ๊ะนี่ฟันชั่วชั่วชั่วเลย
<laughs>
ไปปอกตำงานบ่อยจ้ะ
อือฮึ ส่วนมากแมรี่น่ะจะได้แต่ดุนไม่ให้โลกให้เขาแหละจ้ะเขาไม่ค่อยอยากโลกนะ
ก็กลัวมือดำนะจ๊ะ
เขากลัวมือดำ
ว่ามันจะเป็นยางได้ จะขั้นตอนกว่าจะ ได้แกงได้ทำก็จะประมาณนี้แหละจ้ะนี่ เวลาพี่โย ให้เมลี่ทำอะไรให้กินก็บางทีก็ไม่ได้ถ่ายทำขั้นตอนการหาวัตถุดิบหาอะไรนะจ๊ะ อันนี้พี่โยก็เลยอยากถ่ายให้ดูว่า กว่าจะได้แกงแต่ละหม้อเนี่ย <laughs> มันต้องหาอะไรอะไรมาดึงนะจ๊ะนี่
อือฮึ
เพราะว่าทุกวันนี้นี่แหละจ้ะโดยความที่ว่าเขาไม่มีเวลาทำกันเขาก็จะไปซื้อกันเลยอย่างนี้นะจ๊ะ
แต่เขาก็มีเคียวขายได้จ้ะทางบอนทางขี้เหล็กแหละจ้ะเขาจะมีเคียวขายจ้ะ
ตามตลาดตามอะไร
เป็นกิโลเท่าไรก็ไม่รู้เมลี่ก็ไม่ได้ถามเขาหรอกจ้ะแต่คนบางเขาก็ว่า30 บาทไหนน่ะจ้ะเป็นขี้เหล็กนะจ้ะแต่บอนก็ ยังไม่เคยถามเขาจักทีเห็นเขาเคียวขายอยู่จ้ะ แต่ขี้เหล็กเลยคือเขาบอกว่า30 บาทจ้ะกิโลละสามบางทีเขาขายเป็นปั่นจ้ะเขาจะทำปั่นไม่ใหญ่เท่าไรดอกจ้ะปั่นละ10 บาท
ตอนมันรุมก็เห็น FC บอกอยู่ว่าเขาปอกขายอยู่ต่างประเทศแต่ว่าแพงแพง
แพงจะว่าไปขายแถวนู่นก็ยังแบบกิโล70นะแต่ไม่รู้ว่าก็ ทางไกลก็อาจจะแพงกว่านั้นแหละ
แต่ว่าแถวบ้านเองก็ทำเป็นถุงละ20แต่ไม่รู้เขาชั่งจักขีดจักอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยว ส่วนมากก็ได้หลายจังเลยจ้ะปลูกขายกันไม่แพงดอกยิ่งแต่น้ำมากๆเลย
มันขายยากก็ให้หลาย
ก็ยิ่งถูก ปีนี้มะรุมคือจะได้กินหมดตลอดปีเลยจ้ะอันเบิ่งอันโดกก็มี กำลังอันที่เมลี่ไปสอยน่ะจ้ะอันกำลังฟักกำลังลืมนั่นก็มีดอกก็มี มีหลายรุ่นจ้ะ
ถ้าเก็บมานึ่งมาดองได้นี่แมรี่คงเก็บมานึ่งมาดองไว้เลยเด้อจ้ะเหมือนหน่อไม้ ครับ
แต่พวกเด็กน้อยก็ไม่ค่อยลูกกินกันเท่าไรดอกเนาะจ้ะเนาะไอ้แกงบอนนี่น่ะก็มีแต่คนรุ่นๆอย่างกันนี่แหละลูกกิน
พอ
อย่างน้องแก้มอย่างหมูน้องต้นกล้าหมูไอ้หมูนี่ก็ไม่ค่อยกินกันเป็นเท่าไรดอกจ้ะ แกงบอนกัน มีแต่คนแต่รุ่นเมลี่นี่รุ่น โยนี่แหละกินกันจ้ะไอ้เนี่ยนี่ บอนนี่พอกินเป็นเดิม
เพราะว่า สมัยแต่ก่อนเวลาไปช่วยงานก็จะมีแต่แกงพวกอย่างนี้แหละจ้ะขี้เหล็กขนุน
ยายกล้วย
บอน กล้วยเดี๋ยวนี้กล้วยก็เชิงนั้นเดี๋ยววันหลังจะให้แมรี่ <laughs> เอาอีกเลยเก็บหาเมนู
แกงหน่วยกล้วยนี่ <laughs> แกงหน่วยกล้วยนี่
<laughs> หลายเมนูอยู่จ้ะเรื่องเหลือขนุนเหลือกล้วยเหลือขี้เหล็ก
<laughs>
ยังไม่ได้แกงหลายเมนูเลยจ้ะนี่แกงบ้านๆ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวแมรี่ไปล้างแล้วก็เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวก็จะได้
ตั้งน้ำ
ไปเคี่ยวอีกเนาะจ้ะเนาะ
รอเคี่ยวรอต้มนั่นแหละจ้ะเรียกว่าเคี่ยวแถวบ้านพี่โยก็เรียกเคี่ยวนะจ๊ะต้มให้มันแบบว่าเปื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ติดตามดูผลงานแมรี่ต่อไปนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะนี่แมรี่ก็จะตั้งน้ำเลยเด้อจ้ะนี่หลังจากที่ว่า
<laughs>
ปอกบอนเสร็จสรรพเรียบร้อย
เดี๋ยวแมลี่จะเอาฝาไปปิดไว้ก่อนนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวน้ำเดือดค่อยมาดูแมลี่นั่นอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
นี่น้ำที่แมรี่ต้มไว้ก็เดือดเลยเด้อจ้ะขั้นตอนต่อไปนี่
จะเอาบอนใส่จ้ะนี่
เอาบอนมาใส่เลย อันนี้เป็นการต้มหรือการเคี่ยวบอนนะจ๊ะให้บอนมันเปื่อยๆนะจ๊ะ เวลาแกงกินจะได้อร่อยๆ นี่จะเป็นขั้นตอนการทำที่ว่ากว่าจะได้แกงแต่ละหม้ออย่างที่พี่โยเคยบอกนั่นแหละจ้ะ
อันนี้แมรี่ก็ไปล้างมาเลยจ้ะล้างไปเรียบร้อยเลยจ้ะนี่เอามาเคี่ยวนี่เพราะว่ามันก็จะเชิงเปื่อนเนาะจ้ะบอนมันอยู่ก็ไอ้ นั่นต้องแมรี่จะเอาไอ้โถนมาไอ้นี่มากดลงสักหน่อยเลยจ้ะเออ เดี๋ยวก็จะเอาฝาปิดเอาไว้อีกจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวเอาฝาปิดอุไว้เนาะจ้ะเนาะ อุไว้ก่อนจ้ะอ้าว
จ้านี่
<chuckles>
บอนแมรี่ก็เปื่อยแล้วเด้อจ้ะนี่ สุกแหละเดี๋ยวแมรี่จะปรุงนะจ๊ะนี่
<chuckles> จะปรุงเอาไอ้นั่นไว้เลยแหละจ้ะนี่
น้ำมันออกนะจ๊ะ
เทน้ำออกเลยจ้ะ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นนั่นแหละถึงจะได้แกงนะจ๊ะนี่
ตอนเย็นยังจะได้แกงจ้ะ
โอ้นี่นะเปื่อยยุ่ยเลยจ้ะนี่ ตาน่ากินจ้ะนี่
<chuckles> เขียว แช่น้ำเย็นเอาไว้เลยจ้ะ
อันนี้แมรี่ก็ต้องแช่น้ำเย็นเอาไว้ก่อนได้นะจ๊ะนี่มันจะได้ไม่นั่นนะจ๊ะ พอตอนแกงก็จะได้ เปื่อยยุ่ยง่ายๆได้ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก
ยายแข่งกันกับหลาน
FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า